สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจันแว่นก็ได้รับออเดอร์หน่อกล้วยมาเยอะเลยทีเดียว ก็จะมาทำการขุด ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน่อกล้วยหอมเตี้ย ก็มีปัญหาอยู่ว่า ออเดอร์เกินจำนวนหน่อที่มีอยู่ เนื่องจากว่ากล้วยหอมเตี้ยมันจะเป็นกล้วยที่ให้หน่อน้อย หน่อไม่เยอะเหมือนกับกล้วยหอมทอง กล้วยไข่หรือว่ากล้วยน้ำว้าไอ้พวกนั้นมันจะมีหน่อที่เยอะมาก กล้วยหอมเตี้ยนี้ต้นหนึ่งจะมีอยู่ ประมาณ สองสาม หน่อ ซึ่ง ในการขุดนั้นก็ ไม่พอกัน เรียกว่า โดยเฉพาะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่สั่งทาง ทางที่ดูคลิปได้ดูคลิปแล้วก็สั่ง ผมจันแว่นมานี้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ <laughs> ที่ได้ก็ นานๆทีก็จะได้ เนื่องจากว่า จำนวนหน่อมันไม่พอกัน ขายอยู่ในชุมชนมันก็ก็ไม่พอ บางทีเขา มาจองมาเร่งเอาอยู่ที่สวน ส่วน พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็นานๆทีถึงจะได้ ผมก็จะนัด บางทีก็นัดกัน หลายเดือน บางทีก็นัดกันข้ามปี อันนี้ก็ คงต้องขออภัยพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการขุด ซึ่งออเดอร์เฉพาะ กล้วยหอมเตี้ยในในรอบนี้ก็ หลายหน่อ แล้วก็พวกหอมทอง กล้วยไข่กล้วยอะไรนี้ ก็เล่นว่าวันนี้ก็คงจะขุดทั้งวัน <laughs> วันนี้มีตัวช่วย ไม่ไม่ไม่ใช่ช่วยขุดนะ ช่วยเกะกะ ก็จะได้หน่อประมาณนี้ ซึ่งเอาโดยปกติแล้วหน่อไซส์นี้ หากไม่จำเป็นผมจะไม่ขุด เนื่องจากว่ามันมันยังเล็กอยู่ แต่ว่า มันก็ง่ายแก่การขนส่งอยู่เนาะ เอาไปปลูกมันก็เจริญเติบโตที่ดีที่เร็วอยู่ ก็ถือว่ามันใช้ได้แหละ ครับก็ อ่าขุดให้ดูหน่อเดียว นอกนั้นเดี๋ยวไปลุยต่อ <laughs> หาก ถ่ายทำหมดทุกหลายๆหน่อมันเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเนาะเป็นที่เบื่อหน่าย มันก็เกิดไอเดียนะ ว่าที่ผ่านมาช่วงที่กล้วยมันติดเครือ เริ่มแต่ออกปลีออกเครือติดลูกจน กระทั่งไปถึง ก่อนตัดเครือผมจะไม่ทำการขุดหน่อ แต่ทีนี้มัน มันก็มี พี่น้อง ต้องการเยอะ ก็เลยมามานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะปลูก กล้วยขายเฉพาะหน่อโดยไม่เน้นที่ ที่ผลของมันมันจะเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะ สร้างรายได้ที่ที่ดีอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่า หากเราทำการขุดหน่อออกไปเรื่อยๆโดยไม่หวังที่ผลของของกล้วย กล้วยมันก็จะผลิตหน่อใหม่ออกมาให้เราอยู่เรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่เสียโอกาสในการที่จะ จำหน่ายหน่อกล้วยให้แก่ลูกค้า ก็อันนี้ก็เป็นแนวคิดก็ได้ทำการทดลองอยู่แต่ว่าตอนตัวนั้นคือทดลองกับกล้วยหอมทอง ก็คาดว่ามันมันจะได้สองทาง หนึ่งคือเราได้จำหน่ายหน่ออยู่ไปเรื่อยๆกล้วยกอหนึ่งขายหน่อได้เป็นจำนวนเงินที่ เยอะ อ่าผมคิดว่ามันมันเยอะกว่าเราขาย ขายผลมัน อันเนื่องจากที่ผ่านมาเคยแบบว่าเรา เน้นที่ผลกล้วยเมื่อขายผลกล้วยเราถึงมาขุดหน่อทีนี้มันก็จะ ไม่สามารถที่จะขุดได้ทั้งหมดเนื่องจากว่า หน่อกล้วยบางหน่อมันก็โตเกินที่เราจะขุดไปทำพันธุ์แล้วอีกบางหน่อเราก็ได้ทำการตัดออกตัดเพื่อ ไม่ให้กอมันรกทีนี้ หากเราไปขุดหน่อที่เราทำการตัดอย่างนั้นมันก็โคนมันก็จะใหญ่เง่ามันก็จะใหญ่ขุดยากแล้วก็ไม่เหมาะแก่การที่จะเอาไปจำหน่าย ก็เลยทำให้เสียโอกาสไปอยู่เยอะพอสมควรเมื่อมารวมแล้วว่าเราขาย ผลกล้วยอย่างกล้วยหอมทองนี้เครือหนึ่งก็ขายได้อยู่ โดยเฉลี่ยประมาณสามร้อยบาท บวกขายหน่อ ภายหลังจากที่ที่เราตัดเครือไป ก็ได้อยู่ประมาณ ห้าหกหน่อ ก็รวมแล้วมันก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทไม่เกินห้าร้อย แต่เคยทดลองว่า มันขึ้นหน่อออกมาเราขุดเลย ขึ้นมาเราขุดเลย <laughs> อย่างนี้ มันขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาเท่าๆกันนี้เฉพาะหน่อมันเราก็ขายได้แล้วประมาณ สี่ห้าร้อยแล้วอันนี้ยังไม่ไม่ได้รวมผลมัน ซึ่งผลมันก็ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็สามารถที่จะนำมาบริโภคแล้วก็เอาไป เรียกว่าแบ่งปันกับบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ อันนี้ก็ มา เสนอแนวคิด <laughs> ออกไอเดียว่าเราจะทำการ บริหารจัดการอย่างไรกับกับกล้วยดี ระหว่าง ขายหน่อ ไม่เน้นผลกับเน้นผล หน่อ เป็นผลไปได้ อันนี้ก็มาฝากเป็นแนวคิดเฉยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป ถ้าหากเห็นว่ามันมีมันมีประโยชน์ก็ ฝากกดแชร์ และผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้านก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะได้เอามานำเสนอในคราวต่อไป ส่วนผู้ที่ติดตามชมคลิปทางเพจ Facebook ก็ ฝากกดไลค์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ไม่ได้กดถูกใจหรือว่ากดติดตามเพจก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเพจ วิถีชาวบ้าน ผมก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ